ครับผมมาพบกันอีกครั้งครับในคลิปแนวทางนี่คืออีภาคบ่ายนะครับ นี้เมื่อเช้านี้ สองรอบที่ผ่านมาแต้มเดียวอีกแล้ว <laughs> เมื่อเช้ามีเก้าสี่ มาเก้าห้า มีหกมีเก้ามาหกฝีกระดกอีก ครับลุ้นกันต่อบ่ายเนาะเด่นยังเดินอยู่ครับเด่นยังเดินอยู่เหมาะสำหรับขารูดแล้วกันเนาะขาจอต้องขออภัยแล้วกัน ลุ้นกันต่อบ่ายครับเดี๋ยวฟังคร่าวๆเนาะเปิดบ่ายเปิดที่ลบครับ สองศูนย์เก้าสองสองครับสองศูนย์เก้าสองสองลบไม่เยอะครับไม่รู้จะขึ้นบวกหรือเปล่านะแต่ผมมีเวลาคิดอยู่แค่ช่วงนี้นะครับเพราะ เพราะเพราะเลยเวลานี้ผมไม่ว่างแล้ว เมื่อเขาอยู่ที่ลบผมคิดที่ลบนะครับ เด่นที่เดินอยู่เมื่อวานที่ได้ท้ายหนึ่งท้ายเก้าท้ายเก้าท้ายหนึ่งอ่ะ วันนี้ น่าจะมีความแปรผันเพราะว่าหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่า เด่นที่ได้แปดเก้าเก้าแปดถ้าลงลบมันจะไม่มามันจะไม่มีท้ายเก้าท้ายแปดเลย มันจะมีแต่ท้ายมันจะมีแยกกันคือท้ายเก้าท้ายแปดแยกกันคนละแยกกันต่างหากเช่นท้ายแปดจะคู่กับท้ายสามท้ายเก้าจะคู่กับท้ายสองครับ แต่ถ้าบวกท้ายแปดไอ้ท้ายเก้าท้ายแปดจะมาเจอกันแต่ตอนนี้ผมคิดอยู่เขาอยู่ที่ลบผมเลยคิดที่ลบนะครับ เลขเหลือเลขเหลือเมื่อเช้าที่ผมรันไปสี่หกแปดแปดสี่หกมาสี่หกนะครับบ่ายขาดแปดตัวเดียวเนาะ ในเวลาเลขกลุ่มวันนี้สำหรับวันนี้เลขกลุ่มวันนี้ ขาดสามแปดแปดสามซึ่งมันชนกันที่แปดแปดสามสามแปดระวังให้ระวังให้ดีครับแปดสามสามแปดถ้ามาจะมาท้ายคู่กันบนล่างเป็นไปได้สูงมากแต่ส่วนตัวผมผมจับที่เดินอยู่ผมชอบเก้าระหว่างแปดเก้าเก้าแปดผมชอบเก้ามากกว่าชอบเก้ามากกว่าแปดนิดนึงครับ ซึ่งถ้าเก้ามาลบจะคู่กับท้ายเก้าท้ายสองท้ายสองท้ายเก้าโดยประมาณนี้ถ้ามาท้ายแปดท้ายเก้าไอ้ถ้ามาท้ายสามท้ายแปดขออภัย มีคู่นึงที่ผมชอบมีคู่เดียวเลย สี่สามแปดสามถ้ามากรณีท้ายแปดท้ายสามครับท้ายแปดท้ายสาม ชอบอยู่คู่เดียวคือสี่ สี่แปดแปดสามท่านจะติดไปตัวละบาทก็ได้นะครับติดไปตัวละบาทก็ได้สี่แปดแปดสามนะครับแต่ส่วนตัวผมผมเน้นไปที่ชุดเก้าครับ ไอ้นุ่นก็เอานะติดไปตัวละบาทก็ได้นะ <laughs> หนึ่งเก้า หนึ่งสองครับหนึ่งเก้าหนึ่งสองจับที่ลบนะครับแล้วขึ้นบวก ต้องเบาๆพี่ใหญ่เลย สี่เก้าแปดสองครับ แปดเก้าสี่สองครับ ร้อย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  ขอดูสักหนึ่ง หนึ่ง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  หนึ่งบนเดินดีอยู่พูดถึงหนึ่งบนเดินมาสองวันติดแล้ว หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์โอเคครับร้อยมาศูนย์ครับ ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สี่ สอง แล้วก็ ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ แปด สาม นะครับก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับนิเคอิบ่ายครับก็ถ้าเจาะไม่แม่นก็วิ่งรูดวิ่งรูดไปก่อนแล้วกันเนาะหรือท่านชอบเจาะก็ลองดูครับเพราะสุดท้ายขึ้นอยู่กับท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับขอให้ทุกท่านรับทรัพย์ในทุกการลงทุนวันนี้ครับสวัสดีครับพิจารณาดีๆก่อนตามครับผมรวยๆทุกท่านครับ